สวัสดีครับผม สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับผมพบกับช่องทวีลาภ THO อีกครั้งนะครับผม เดี๋ยวตอนเย็นวันนี้เย็นแล้วฮะ ช่วงนี้เวลา อืม ตะวันกำลังจะพบค่ำครับผม ช่วงเวลา เอ่อหกโมงครึ่งจะทุ่มหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวจะไป เก็บ หน่อไม้หน่อยที่ดูเมื่อเช้านะฮะ ว่าวันนี้เราจะมาต้มกินนะครับเดี๋ยวกินกับน้ำพริกหรือเดี๋ยวไปกินกับส้มตำอะเดี๋ยวไปซื้อส้มตำหรือเปล่าไม่รู้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป เก็บ เอ่อ เก็บอะไรอะ เออเดี๋ยวเราไปเก็บเอ่อหน่อไม้กันครับผมโอเคเดี๋ยวไปเก็บหน่อไม้กันนะครับ โอเคครับผมก่อนเก็บหน่อไม้ก็ เอามีดซะก่อนนะครับ มีด เนาะ หนึ่งเล่มเพื่อจะไปเก็บหน่อไม้นะครับ โอเค อันนี้ก็เดินมาละ หลังบ้านเหมือนเดิมครับผม อันนี้ก็คือต้นมะกอกนะครับเมื่อเช้าไม่ได้ถ่ายให้ดูต้นมะกอกที่บ้าน นี่ฮะ กำลังเป็นลูกเล็กเลยครับต้นมะกอก เยอะเลย อันนี้ขายได้นะครับเคยเอาไปขายอยู่ เคยเอาไปขายที่โรงงานนะครับ ขายเขาก็ โลนึงยี่สิบบาท นะครับ ต้นเดียวเนี่ยฮะได้หลายตังค์นะฮะ เนี่ยต้นมะกอก นี่ขึ้นเป็น กำลังลูกเล็กๆเลยกำลังเป็นลูก นะครับ ต้นมะกอกผม หลังบ้านบางครั้งก็เก็บไปกินกับ เอ่อ พริกเกลือบ้างนะฮะ เป็นไม่เคยขาดครับเนี่ย เป็นตลอดเป็นลูกตลอด นะครับต้นมะกอกต้นเนี้ย ปลูกไม่เท่าไหร่ครับไม่กี่ปีปลูก พร้อมๆกับปลูกบ้านนะฮะ ก็ เป็นลูกให้เก็บผลผลิตเรื่อยๆนะครับ บางทีเหลือกินเราเอาไปขายที่โรงงานนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเก็บ เอ่อหน่อไม้กันก่อน โอเคครับ นี่หน่อไม้ อ่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวเก็บหน่อไม้ก่อน ใช้มีดนี่แหละหนึ่งเล่ม แทงก็ไม่เลย สองหน่อ หน่อไม่ใหญ่มากครับหน่อเล็กพอดีกิน สี่ห้าหน่อแล้ว ฝันให้หน่อยต้นอะไรวะเนี่ย นี่ก็อีกหน่อหนึ่ง อุ้ย อืม โอเคครับผม หน่อไม้ก็ได้แล้ว นะฮะ ต้มกินยามเย็นครับ ประมาณ เนี่ยฮะ กี่หน่อล่ะ สามสี่ หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด โอ้ สิบเอ็ดหน่อครับ ถ้าเราไปซื้อที่ตลาดเนี่ยหน่อไม้เนี่ยถ้าเขาต้มสุกแล้วห่อใส่ถุงแพ็คใส่ถุงขายแล้วก็ อยู่ประมาณยี่สิบบาทนะฮะเนี่ย เพราะผมไปตลาดบ่อยผมซื้อ ไปตลาดแล้วก็ซื้อที่เขาต้มมา แล้วก็มาจิ้มน้ำพริกกินที่บ้านนะครับ อันนี้ถึงหน้าฝนทีก็ เก็บผลผลิตทีนะครับผม เดี๋ยว เราจะไปต้มหน่อไม้กันนะครับผม เดี๋ยวแกะไม่ต้องแกะเดี๋ยวตัดตรงนี้ล้างซะหน่อยแล้วเราก็ ไปต้ม กินกับส้มตำหรือน้ำพริกก็ได้ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไป ต้มหน่อไม้กันเลย ตอนนี้หน่อไม้เราก็ ตั้งใส่เตาแก๊สเรียบร้อยครับจุดไฟเรียบร้อยนะครับผม หลังจากไปเก็บมานะครับ เดี๋ยว ต้มหน่อไม้ก่อนครับผม เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็ ไปหาซื้ออะไรมากินนะครับน่าจะเป็นลาบหมูหรือส้มตำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อมากินกับ หน่อไม้ต้มนะครับผมต้มหน่อไม้นะครับผมเดี๋ยวจะใส่เกลือใส่ ผงปรุงรสสักหน่อยนะครับผม เพื่อความอร่อยโอเคครับผม โอเคครับมาดูครับตอนนี้หน่อไม้เราก็ นี่ฮะ ต้มเสร็จเรียบร้อยนะครับผมพร้อมรับประทานนะครับอีกสักพักนึงจะแกะปอกเปลือก ไปกินนะครับผม เดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้เมนูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ signature ของเราที่ไปหามานะครับผมหน่อไม้ต้ม นะครับ แล้วก็ไปเก็บแตงกระเจี๊ยบแล้วก็ใบโหระพามา ส่วนนี้นะครับไปซื้อมานะครับ เครื่องในย่าง มีตับ มีเนื้อแล้วก็มีไส้ย่างไส้ไก่ เดี๋ยวส่วนนี้ นะครับผมตำแตงตำเองครับเอ้ยตำถั่วดิ ครับผม แล้วก็ นี่ปลาร้าสับ ปลาร้าสับ เดี๋ยวแกะให้ดูก่อน อุ้ยแกะยากจัง อืม อืม ปลาร้าสับนะครับ จิ้มกับข้าวเหนียว โอเคครับวันนี้เมนูของเราก็จะมี ตำถั่ว เครื่องในไก่ย่างแล้วก็ signature ของเราที่ไปหามา คือ หน่อไม้ต้มหลังบ้านครับหน่อไม้หลังบ้านแล้วก็ ผักจากสวนแตงจากสวนนะครับผม โอเคครับขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับผม วันนี้เมนูเราก็มีแค่นี้นะครับผม กินง่ายอยู่ง่ายสบายๆอร่อยๆครับผม เอ่ออย่าลืมติดตาม ช่องทวีลาภ THO ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ